สบายดีพี่น้อง <coughs> มีหยังเพิ่มเติม มีหยังเพิ่มเติมเฮ้ย
ไม่มี ยังมีบ่
เอ้า <laughs> หาว่าสิเอ็มร้อย เอ็มร้อยบ่
กำลังคิดอยู่
โอ้ย ทางนี้สิไปแล้ว สิคิดจะได้ 3 โมงเลย 3 โมงครึ่งนะ เตรียมพี่น้องเอ้ย ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นซื้อของไปซ่อยงานศพยายมีเนาะ อ้าว ใคร ทางนั้นกำลังลุ้นเลข 42 อิหยังลูก กินน้ำแม่บุสิน อันนี้เฮาผู้ใหญ่ใจดีทางแม่มินนี่เนาะ น้ำ 10 น้ำงบ 500 บาทเนาะ น้ำดื่ม ซาเล้ง ไหวไหมอีเฒ่า เฒ่าซาเล้งไหวไหม โก้ย ถุงยางเพิ่นกะ ได้ 4-5 โมงพุ้นละสิได้ไป <laughs> ลุ้นเลข <laughs> อีเอ้ย ล่าสุดอามึงยังลุ้นเลข <laughs>
โอ้ย จะได้ไปหน่อยเนี่ย ลุ้นเลข ลุ้นรางวัลก่อนแม่ เอาเงินออกข้ามก่อนทั่วได้
เออ ยายมีเอ้ย ให้หนูถูกเด้อ 3663 น่ะ ให้ได้บนได้ล่าง ให้ถูกลอตเตอรี่ด้วย ไปถูกลอตเตอรี่พ่อ
เสียต้นน้ำได้
เสียต้นน้ำโลก
บ่ถืกบ่เฮ็ดได้บ่
ว่ามีเงินเฮ็ดได้เลย
บ้านนาโมงเอาลงวานนี้
ไปแต่งานศพบ่ แต่ละมื้อ
อันนี้ไว้ไปให้เขาเจ้าถวายพระ หรือว่าจั่งใดก็แล้วแต่เขาเจ้าเนาะ เพิ่นหมู่เพิ่นทานนะ ไปเขาเจ้าจัดการเอง แม่ออกบ้านเขาเจ้า อมยิ้มน่ะก็แม่นบ่เฮ้ย เอาอยู่อมยิ้มนะ เอาอมยิ้มได้เยอะ เจ้าน่ะลืม อมยิ้มสอง พวกของจั่งมันบ่หนักปานใดดอก มันหนักนะ ถุงใหญ่กูซื้อมาเอามึงนะ สอง แม่น สองอันนั่นแหละ ไปเขาเจ้าอุ้มกลางคืนเนาะ พอบ่หิวนอน เผาโลงศพ นะ
เกรงใจ
โอ้จะเต็มซาเล้งแล้วพี่น้อง เห็นว่าก็ได้
กินให้มันเมื่อก่อนกินให้มันเมื่อก่อน กินให้มันเมื่อก่อนเลยนะ แม่ถ่ายคลิป
ก็พรุ่งนี้วันที่2วันเสาร์3 วันอาทิตย์
อย่าเปิดอย่าเปิดแม่ถ่ายคลิปแม่สิให้
นะ
เต็มรถพอดีเลยเนาะ
ออก63
แอกแอกพอแล้ว เปิดมายังไม่ถ่ายคลิป พี่น้องเอ้ย โห เต็มเลย
นี่ก็ของสด
ของสดบ่มี
บ่มีเนาะมีแต่กระเทียม
กระเทียมพริกแห้ง ปลาแดกก็บ่มี ยังบ่ทันได้เบิดงบก่อนเนาะ งบ 2,000 บาท บ่ได้เนาะเพิ่มอีกของ
50
อ้าว
50 50
เฮ้ยเฮ้ยมาแม่ สายแดกกระถือกบ่เฮ้ย สายแดก ถือกบ่ ห้องหายังชนะ เท่าไรเอ้ย
สิขายวันกี่
ถืออ่ะพันกี่พี่น้องบ่ฮอด10 บาทซ้ำอีนาง
กูน่ะคือกูแม่เอ้ยเอ้ย
อาทิตย์
พี่
10 บาท20 บาท 30 บาท
พี่ ฮะป้า
เอบาท
เออ
จักบาทเฮ้ยเด้อ
5,000 แล้วก็10,000
10 บาท
กูได้ทำไมเนี่ย กูซื้อได้เจ้าเลย
ได้อยู่อัน10,000กับ10 บาท
กูน่ะมานักอัน 02 กี่เลย
10,000กับ 15 บาท 15 บาท30 บาท นี่ขึ้นถึก30 บาท ยื้อไอ้ถึก5,000โดย สิว่าแม่ห้องยัง
บ่ได้มั่นใจได้
เอามาแน่ใจ
คือที่กูแม่มึงไปใส่หาศูนย์น่ะ ได้เงินไปเห็ดบุญน้ำยายมี่แล้ว ออกอายุยายมี่อีกแม่บาทนี่นะ
บ่แม่นอายุยายมีจ้ะ
50
อีให้อาซื้อให้มึงบ่ได้ซื้อหาศูนย์นั่นบาท
เอ้าก็ชื่อต่างหาก50น่ะ
อันเลขกันซื้อน่ะมาของอาบอล เลขถูกนะมันเลขถูกมันใครมาน่ะ
หนูให้คุณน้าชื่อแล้วคุณน้า
520
ส่งน้ำหลังว่ะเด็กถูกส่งมาลังส่งก่อนแล้วส่งก่อน
อืม
หนูซื้อหา20
ถูกหวยเหรอ เออ บอกเลย 50ไง
ออกไหมแม่หา20ออกมาแม่
ออกมาอีกแม่ บนหลัง
จะเห็นยังตีนคือเปื่อนแท้ <coughs> โอ้ย 30 บาทเทน
63 อายุยังมีอีกแม่นี่คันเก่งเนี่ย กูใส่
จะเป็นเงินกีบก็หลายพี่น้องเอ้ย ถืกหลาย
อันนี้ก็ 10 บาท
เอ้ย ถืกเงิน เอื้อยบ่ได้ บ่ฮอด 10 บาทซะเนาะ เอื้อยมึงน่ะเนาะ
10 บาทขาย
5,000 กะได้
02 นะ ใส่ฮูละ 20
20 บาท 20,000
20
ได้สอง ได้เท่าไหร่ 300,000 ปลายบ่
02 ใส่ 20 บาท ของอีกแล้วมันนัก 02 เด้
เอามาแม่ 63 เอามาแม่
โอ้ย
ขอ 163 ยายมี ขอ 163 นะยายมีเอ้ย ไปซื้อต้นให้จัก 100,000 นี่
63 นี่สิให้ 100,000 โลดยายมีนี่ อีหลี
<laughs>
สิไปส่งของนี่เนาะ ตอนยังลุ้นเลขอยู่
นี่อันดับ 2 ซื้อในงาน มาในงาน
แม่นี่
มาในงานก็เลยเห็นเขาซื้อ
ได้มาหา 20 เนาะ
มันบ่ได้ซื้อตัด ซื้อตัวเดียว
หาเบิดหลาย ลอตเตอรี่ก็ตั้งหาใบ
อีกโดนค่ะ เพื่อสิออกเบิด
อีกแค่ 50 นี่ 50 บาทละ 40 กูได้เท่าใด 20 บาทนะ เขาหา 50 อยู่ไทย
บาทละ 40 5 บาท
ไทยแต่เขาอ่าน
160
ฮะ
30 บาท
เหลือเท่าไหร่
160
ปกติมัน 20 บาทมัน 1,400 อยู่ไทยนั่น แต่บัดนี้
ได้ครึ่งบ่
ได้ครึ่งหนึ่งเหลือ 700 บ่
เออ
โอ้ย เสียดายเด้กู
ลูกสาวกัน
แล้วซื้อกับ 800
ทางนะ นี่ก็ 5,000 นี่ก็ 5,000 แพง ถูกบ่ มันหนักเลยจะมีฮูละ 10,000 นะ สาธุ มีนะถูกเด้อ
น้อย ใครก็บ่ได้
ใครก็บ่ถืกเด้อ ใครก็เสีย 800 เด้อ
ใครเสีย 800 ก็ยาก ใครก็บ่ได้บ่เนาะ
เนาะ เพราะงั้น อานะมัก 50 พันว่าลอยๆ น้ำตอนนี้ก็เลยบ่รีบมาเขาของเรา เลขธูป 520 มานี่ มันน่ะหนัก 02 ของเราน่ะ อาก็
ฮอดรางวัลที่ใดแหละเรียน
2 10 คูณ 10 โอ้ย
ซื้อที่ 52 ตัวนั้นซื้อ
กินได้ไหมจะนอนออกมานะ
หมู 20 บาทก็ได้ 52 จะไปหมั่นใจมันจะใส่
ห้องน้ำ
ก็ได้อยากซื้อ
ปวดหัว
ไปมื้อแลงขอลาใหม่อีก
คือไปใหญ่นะ
น้ำเมียตอง
ไป
แม่ แม่
ซื้อในงาน
ไปได้ไหม
ฮะ
ไปได้ไหม
ไปไหน
บ้าน
ไม่ได้ถึงบ้านแม่มานี่ แม่มาถึงตรงนี้เอง
ไม่ ถ้าไม่ให้ไป
ไปได้มาสลิงนะ ของเต็มเห็นหมดหรอก
อะไร
จะไปบ้าน
ไผสิมาส่ง
ไปบ้านแม่นี่เหรอ ไปด้วย
บักคำน่ะจะเอาปืนออกไปเล่นอันนั้นลูก
เกิดแล้ว
หืม
น้ำไปเตรียมของเลย บอกว่าให้พี่โตโน่ไปส่งได้ไหม
ซื้องาน
เขาบอกว่า
เออ แรกซื้อน้ำลาวเทื่อแรกได้ซื้อน้ำลาว
ไปไหม
บ่ได้ถึกเลขมาตั้งแต่โดนมีแต่ชิวเฉียด
อันนี้ไปส่งที่ไหนนี่
ไปส่งที่นี่จุดบอกว่าที่เราไปเล่นสไลเดอร์ เออบ้านคนตายบ้านไหนตรงสไลเดอร์ที่ไปเล่นน่ะ ไปที่บ้านไหน
นั่งไป
พรุ่งนี้มะรืนก็วันเกิดแล้วจะไปทำไม
เย้เย้มาเต้นเอ้ย
เอ้าเอ้า
แม่ 163
รางวัล
โตอีกกูสิกูสิกระโดดทอดผูเบิ่ง
มันสิบ่ได้ไปนำยายมี <laughs> กระโดดขึ้นไป
เบิ่งใจสิแห้วเลยใจสิแห้วใจสิ
เออ นี่นั่งเบิ่งแล้วแม่ ลูกชายกะ เบิ่งในประเทศแทนประเทศ
แม่คุณอาซื้อให้หนูติ 52 คุณอาซื้อให้หนูบ่ 52 น่ะ
อีเอ้ย มึงถืกอีบ่อีเอ้ย
52 จังได๋ อาเทนซื้อให้บ่
คนล่าง
20 บาท
มันสิไปไสอีเอ้ย
20 บาทบ่อีเอ้ย
52 20 บาท
พูด กูได้ 10,000 เบิดเลยนี่ มึงไปไส มึงสิไปไสนี่เจ้า
ล่างว่า
เอ้ย ไปใส่ต้นนี้มี 100,000 อีหลีเด้อนี่
เออ
แต่บอกอายุแล้ว
แต่บอกอายุล่างซื่
นึกว่าหนูซื้อให้
คนล่างแล้วมึงสิไปไส
คุณอาซื้อหนูใช่ไหม 52 อ่ะ
เยี่ยมมึงก่อน
เบิ่งก่อน
กูสั่นเด้ กูสั่นเด้ กูสั่นเด้
คนไหนคนนั้น
โอ้ย กูใส่ 02 ก็คือ
โอ้ย
สั่นเด้ สั่นเด้ สั่นเด้
อ่านเบิ่งก่อน
จักถืกบ่ถืกอีหลานน่ะ
โอ้ย บ่ได้
น้ำอึอยู่บ่
จักถืกบ่ถืก โอ้ย อย่างเดียว ไปเด้อก่อนเด้อ
เยี่ยม กูถืกแล้วมันพอแอนกับ 10,000 กูได้หลายอีกเลย อันนี้มึงบ่
10,000 มันได้จักแสนสาว
หัว
ฮอด
จังหมื่นแต่ละบาทนี้อ่ะ
บ่ฮอด
เอ้า
700,000 ปลาย
เอ้ย เอ้ย
20 บาท คูณ 20 บาท 20 บาท 20 บาทมันก็
ก็ได้ 20บาทคือกันนี่หา2 5 0นี่มันไม่ใช่อีกเลย
อาเทนได้ประมาณอยู่อยากพอ100 บาทพุทธครับ
บ่
ถือประมาณ100
รวมดูได้เท่าไรเฮ้ย ออกเบิดแล้วนี่น่ะ
เออ
ออกมาแล้ว
เออ
แม่ก็ได้พอดีไงเอาเงินไปผูกแขนนี้นะมันรู้อ่ะ
มาคืนค่ารถด้วย500
น้องท่วงมาอ่ะผูกแขนวันเกิดว่าซะ
รู้กันไปคดี
ไม่คือบอกกัน
เฮ้ย บนล่างออก8 8 5 2คือมันได้โต๊ดบ่เยื่อย
เห็นไอ้เห็นไอ้
ศูนย์ไหนศูนย์ เรียกไม่ได้ไงเรียกกันเด้อ
เอ้ากูได้แสนหนึ่งกูเบิดแสนเศร้ามันก็นี่ก็ได้ มันสิไปใส่เยื่อยเอ้ย
โอ้เฮียงอีก
กูเลยมาเพิ่ม02
ไม่เหลือหรอกคืนนี้ยังไงก็หมด
หมดจึงได้ประธานประดาเงิน
เอาถ้าได้ไงก็ตอนเย็นไง หาของกินกี่แล้ว
ถือสองเด้งค่าทั้งบนทั้งล่าง
มาเรียกมาเยอะ
ได้เงินก่อน
จะได้ก็ได้อยู่แล้ว
เพิ่งเคยถึงเลข5 บาท ถือสองตัวหรือสามตัว
สอง
ถือสองตัว
ไปใส่นะเทน
ไปแล้วพี่น้อง
หนึ่งสองก็หาซองนะซื้อก่อนหมู่แม่
พบกันใหม่คลิปหน้า ไปใช้ลูก
แต่ว่าหาซื้อแต่ซื้อเอง
อีเอ้ยมึงรู้น่ะทำไมมันมาอ้างกูได้30 บาทกูเจ้าเลยนะที่50นี่นะ
อืม
ได้บาทเก้าบาท
ไอคิวไปใช้ลูก
พูดหมู9 บาทนี่นะ